ไอ้เติ้ลไอ้เติ้ล
ไอ้หัวน่ะ เว้าเติ้นนะหัวน่ะ
<laughs>
อายองเนาะ
กำลังสิไล่ให้ ผู้ยองผู้น้องจังหัว
บทมองบ่อยากหัว
หัวอย่าหายแห้งปานนั้นติเฮ้ย เป็นว่าสู้เฮือนก็ได้
อืม ถูดีๆถูดีๆ ฝนตกพี่น้องบักแฮงๆหนึ่ง
บ่ได้ด้านหันตาราง
อื้อหือทั้งลมทั้งฝนบัดนี้เลย
ฝนตกอยู่นี่ ป้าดอกไม้หล่นเป็นพวง ดอกไม้หล่นเป็นพวง มานี่ก็สิฮักกัน
ปะ สบายดีป่าลุง
บายดีป่ะลุง
สบายดีสุขุสุคนเนาะ พบพ้อกันอีกแล้วจ้า เด้อจ้าเด้อจ้ากับน้องสาวหล่าเสียมได้หน่อย
โอ้ย
เต็งสิออกได้เฮ้ย
อยากเห็ดคือ
เปิดประตูให้เต็งแหน่ ผ่าห้อง
หาไปก่อนเด้อ
เออถ่าเดียว ไปปลาดอก ขู่ตกเฮียนอยู่ไหนเฮ้ย <laughs> ปวดพี่น้องเพิ่นตกมาแฮงเติบแล้วเนาะน้อยเนาะ แม่นบ่ อยากไปเก็บหอยปวดเห็ดๆอยากไปเก็บหอย
ไม่ใช่
บ่ไปบ่ซะไว้ละเมื่อ
ไป
ไปเบิ่งน้ำน้องพ่อใหญ่ก่อนเลย
ที่เขาลงหาพระราชรักหัว
น้องปากไก่ท้องดู
ตะกี้อีคือบ่มีเลย ตะกี้นะปะกี้ นี่
ดินเห็ดหัวเดียว โอ๊ย มันคือน้ำบ่ลง
ไว้น้ำหน่อยเดียวนะ
มันคือบ่ลงวะ มันไหลไปใส่เบิด
น้อยเดียว มันตกมาแค่นี้ จะสิไปใส่
ข่อยมาเบิ่งน้ำมันไหลไปใส่ มันไหลลงมาให้หน้าพี่บ่
เอาแม่
<laughs> ดึงแฮง หนึ่งสองสาม หนึ่ง แห้งๆนะน่าหน่อย <laughs> ขาดบ่ ห้องมาไกลหน่อยดู
นี่นะอันนี้เด้
เออเอากาดอะไรนี่ บอกว่าซินเด้อ
นี่นะอยู่บนหากินเขา ตะกี้มันมีอย่างนี้นี่อีกนี่ ตะกี้
เมื่อเราบอกผู้ซินลงมาตกกาเด้อ
โดย
ไก่เอ้ย นอนบ่
เอาไง ลงนะแล้ว
บ่ส่งสิได้หอยดอก ว้าย สู ไก่คือตากคนน่ะนี่ อย่าไปไกลงัวประดำเด้อ ทางนี้ทางนี้ ข้างในพอชินขาด
ฮะ หน้าขาให้ดู
เว้ย ได้ยังไงเลย
มึงก็ต้องเห็น
เย็น
ให้ชีเห็นบอลจุเปลี่ยน
เบิดนะ
ก็คือบ่ใช้ค่ะ
ไปเก่งกะดอ
อะไรเป็นหยัง
มองน้ำไหลมันหมักมีลอย
นั่นพวกนี้บ่มี
ยังไปเบิ่งคนละมอง ไปนำก้นกันมันก็บ่ได้แล้ว เห็นบ่เฮ้ย เออ อึดหอยเฮ้ย ฮะ เอาโลดตั๊กแตน
โอ้ยยากเลย
ใช่ ใช่ บ่เห็น โอ้ยตั๊กแตนตัวนี้น้อยนะน้อย อย่าไปเหียง โอ้ยกะว่าตัวใหญ่ตัวโม นี่น้อยนี่น้อย นั่นก็เห็นหอยน้อย นั่นก็เห็นหอยมาเก็บเอาลูก
หนู
แม่นบ่หอย
อืม
หึ
นั่นดี
หามึงดู
ตกคุ้ม
หาดูค่ะมันมีหมูไหม
น้อง
ยามหอบที่มันก็เห็นหอยหน่วยหนึ่งเฮ้ย โพดโพน้อยเนาะ
เอาให้หน่อย จะเข้ามาคือ
มื้อนี้มีดอกไม้ ยังก็
แต่ โอ้ย
หาปลูกดอกไม้ดีกว่า
อัพผมไม่ได้
หาบ้าน
อันนี้หนาบ้าน
ไปยัง
อยากเห็นน้ำคนนะ
โอ้ยพอดีเป็นหวัด
ไม่ต้องมาขาย
โอ้ ย่างเมื่อยสื่อจ้างสิไปบ้าน ย่างจนขาลอย
นะ
น้อยเนาะ ย่างจนลอยขา ไปทางใดเฮ้ย เห็นหอยบ่
ปู
จับเอา
ลูกละ
บ่กล้าก็บ่เอาเมื่อซั่นแหละ มั่วอีหน่อย
แม่
เออปะ พอแหละห่างก็ไปซาวโตแหละ เนาะ โอ้ดอกพางนะ สีเจิดจ้าดพละถา หาเห็ดปวกก็ งามหน่อยนอนไปนี่ มาหาบักคำก่อนกี่หอดบักคำเลย น้อยเนาะ น้อยเนาะ ไป ยอมบักคำอยู่
อยากเล่นน้ำเล็ก
อย่าเอาหัวออก
เห็นแล้ว
เบิ่งมะม่วงใหญ่ปะพอใหญ่เนาะ
ไม่หมักม่วงเลยใช่ไหม
ไปตามกินบ่ ฝนหย่อยใส่โทรศัพท์อีกละ เปื้อนเบิด เปียกเบิด